โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนผมเจอพี่พลผ่านช่องทาง YouTube ครับพอดีเหมือนเลื่อนฟีดอะแล้วผมไปเจอยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่น่าจะเป็นคนรู้จักพี่พลหรือนักเรียนพี่พลนะครับที่ชื่อพี่อาร์ตนะครับใช่เขาก็เหมือนไปนั่งคุยกับพี่พลนะแล้วผมก็เข้าไปนั่งฟังแนวคิดและทีนี้แค่ฟังคลิปนั้นอะ รู้สึกเลยว่าแบบโอ้โหผมอยากจะรู้จักพี่คนนี้ต่อมากๆเลยเพราะว่าแบบทั้งประสบการณ์แนวคิดแล้วก็บทเรียนต่างๆที่พี่พูดในคลิปนั้นกันสองคนนี้ครับ มันค่อนข้างแบบเฮ้ยแม่งเป็นความจริงของคนเป็นเทรดเดอร์ว่ะแบบ อือหือ ทำไมทำไม ทำไมกว่าจะเรื่องอะไรสำเร็จอะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็มันเหมือนมีแบบแผลที่คล้ายกับเราเนี่ยแล้วพอพวกพี่ผ่านมาได้อะทำให้ผมรู้สึกว่าแบบผมอยากจะเรียนรู้ประสบการณ์จากพี่คนนี้มากๆเลยพี่พลนะครับมีคลิปแล้วก็ของพี่อาร์ตก็ไปฟังบ้างแต่ว่าตอนนั้นอะของพี่พลฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอยากรู้จักพี่มากๆ เพราะว่า แนวคิดแล้วก็บทเรียนบทเรียนอย่างเดียวแล้วที่ผมรู้สึกว่าแบบมันดึงดูดผมมาหาพี่เพราะว่าผมโดนมา ใช่ครับ ตอนแรกไม่เข้าใจครับดู YouTube พี่พลเสร็จอะผมก็เข้ามานั่งไม่ได้ดูเทคนิคอลพี่พลด้วยผมมานั่งเปิดพวกคลิป mindset นะครับเพราะผมรู้สึกว่าเราลุกไม่ไหวเราอยากจะมาหาแบบที่พักพิงทางใจ พอเข้ามาผมก็มานั่งฟังแบบว่าที่คลิปแรกที่ฟังพี่พลอะผมฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องแบบ จริตการเทรดก็แบบมันมีการเทรด day trade swing trade อะไรแต่ก่อนผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบอ๋อผมนึกว่าเทคนิคมันเทรดได้หมดหรอกแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแบ่งสายกันขนาดนั้น ใช่แล้วพอมาฟังคลิปเนี้ยถึงเริ่มไปตามพวกแบบเทคนิคที่พี่พลสอนพอตามเสร็จปุ๊บมาดู Facebook ต่อก็จะเห็นแล้วว่าแบบพี่พลได้โพสต์กราฟนะว่าแบบมันเป็นการเข้าเทรดของพี่พลนะแต่ว่า ต่อให้เราเห็นนะครับ เหมือนกับว่าเรายังไม่เบิกเนตรอะผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าแบบพี่พลโพสต์อะไรแต่ว่าสงสัยมากสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมแท่งที่พี่พลเข้าอะมันจบได้ใน capture กราฟเดียวอะแบบว่าถ้าแต่ก่อนผมเล่นอะผมจะแบบโอ้ถือแล้วแบบ กว่ามันจะ TP มันก็ค่อนข้างนานเงี้ยแต่ของพี่พลบางทีมันแบบสามแท่งเงี้ยพี่พลก็ มันถึงจุด TP พี่พลแล้วเนี่ยครับก็เลยแบบ เออเริ่มสนใจแล้วว่าเขาเทรดยังไงมันมีการเทรดแบบนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอทำไมเราไม่เคยเห็นมาก่อน ครับ โอเคครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าชาตินี้ผมมีบุญนะ อันนี้น่าจะเป็นบุญที่ผม ได้ใช้ก้อนใหญ่ที่สุดก้อนหนึ่งแล้วครับเพราะว่าแบบจริงๆผมยอมรับเลยว่าผมเข้ามาในวงการเนี้ยผมไม่มีความรู้เลยแล้วอย่างที่พี่พลที่พี่พลบอกก็คือมันมีคนสอนเยอะมากนะครับ เสือสิงห์กับทินแมทเยอะมากเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครดีไม่ดียังไง ก่อนหน้าผมมาเรียนพี่พลอะก็ลองมาหลายที่นะครับบาดเจ็บมาก็เยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ทุกคนเหมือนแบบ มองคนเรียนเป็นเหมือนแบบเป็นลูกค้าอะครับไม่ได้มองเป็นนักเรียนอะเราจ่ายตังค์เรียนปุ๊บ เราเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเราทำได้ไม่ได้ก็จบกันอะไรเงี้ยแต่กับพี่พลอะมันต่างออกไปครับผมสัมผัสได้ว่าพี่น่าจะเป็นคนที่มีบารมีเยอะมาก แบบว่าไม่ว่าเป็นการพูดการถ่ายทอดอะไรเงี้ยมันดูมีความจริงจังและก็จริงใจ ใส่ใจอยู่ใน แม้กระทั่งในคลิปฟรีใน YouTube แล้วครับแบบมันสัมผัสได้เลยว่าแบบพี่คนนี้มีความเป็นอาจารย์สูงแล้วก็แบบค่อนข้างน่าจะมีความเมตตากับคนที่แบบ เหมือนแบบกำลังจะมาทางเนี้ยเคยผ่านอะไรมาก่อนมันเจ็บแค่ไหนพี่พลเข้าใจดีแล้วก็แบบออกมาแชร์ทุกอย่างแบบ แค่คำว่าจริงใจอะผมว่ามันตอบจากทุกที่แล้วที่มันต่างกันไม่เหมือนกันเลย ครับแบบสัมผัสได้จริงๆอ๋อต้องบอกเลยว่า พลิกมือครับเพราะว่าก่อนผมเข้ามาเรียนเนี่ย ก็มีการหาความรู้ใน YouTube พี่พลมาก่อนนะครับแต่ว่าเราอะไม่ได้ใช้แบบตกผลึกมาขนาดนั้นหรอกครับ แบบแค่สัปดาห์แรกที่เรียนกับพี่พลแล้วเปิดกราฟให้พี่พลดูอะ เอาเรื่อง time frame มาเรียงให้พี่พลดูพี่พลก็สะกิดแล้วแบบเนี่ยเราดู time frame ผิดนะทำไมเราไล่ดู time frame แบบเล็กก่อนเหมือนแบบสายตาสั้นเนี่ยครับไม่ดู time frame ใหญ่ก่อนอะไรเงี้ย เนี่ยไอเรื่องพวกเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีคนมาสะกิดผมอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะแก้ไขได้เท่าไหร่แบบเมื่อไหร่จะรู้ตัวเองอะไรเงี้ยครับใช่แล้วถามว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆไหมใช่ครับเพราะว่าทุกอาทิตย์อะ การที่เราทำมามันจะมีจุดผิดพลาดที่เรา เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราผิดแต่เมื่อให้พี่พลดูอะพี่พลจะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเรามีวิธีคิดแบบนี้อยู่ใช่ไหมทำไมจุดนี้เราถึงสวนล่ะ สวนแล้วมันได้ตังค์อะจะเอา หรือไม่เอาหรือยังไงหรือถ้าสวนก็ต้องเก็บเร็วนะอะไรเงี้ยพี่พลก็จะคอยสะกิดตรงนี้ตลอดจนเราเริ่มรู้ตัวแล้วแบบอ๋อ เออทำไมพี่พลถึงแนะนำว่าอย่าสวนเพราะว่าสมมติถ้ามันตามเทรนอยู่อะบางทีพอเราไปสวนอะแล้วจังหวะที่มันควรจะเทรดอะมันมาเราไม่กล้าเข้านะครับ ใช่มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อง ที่เราไม่รู้ตัวเราจะเริ่มรู้และค่อยๆแก้ไขได้จากช่วงแรกผมเข้ามา win rate ผมไม่ถึง50ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ผม backtest อยู่ครับแบบว่าเท่าที่ทำเลยนะเฉลี่ยแย่ที่สุดอะมันจะอยู่ที่ประมาณ60ครับแต่ว่าแบบอันที่ดีที่สุดอะผมขึ้นไปถึงประมาณ85ถึง90มันจะมีร้อยบางครั้งแต่ว่าร้อยเนี่ยมันน่าจะเป็นจำนวนที่แบบยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอเราเริ่มแบบเก็บเกิน20ไม้30ไม้มันจะเริ่มมีพลาดขึ้นมาบ้างแล้วครับใช่ ดีดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดครับ ระบบ coaching ใช่ไหมครับก็คือถ้าจากประสบการณ์ที่ผมเรียนมานะครับผมเรียนมาประมาณสามที่นะ คำว่า coaching ของแต่ละที่ให้นิยามต่างกันมากเลยบางคนเป็นเหมือนแบบมานั่งดูไลฟ์แล้วก็ฟังอธิบายกันแต่ของพี่พลอะมันคือการ เปิดเลยว่า การบ้านที่เราทำมาสัปดาห์เนี้ยเป็นยังไงเราเข้าจุดนี้มีอะไรที่น่าต้องระวังบ้าง คนที่จะมา coaching เราก็คือพี่พลพี่พลจะมาเหมือนแบบ เห็นการบ้านเราแล้วก็ไกด์เราพูดกับเรา feedback เราคนที่ทำมาเยอะก็จะได้ feedback เยอะหน่อยต่อให้แบบเรายังไม่รู้เรื่องมากนะครับหรือเราเป็นมือใหม่เงี้ย ผมก็นั่งฟังกับของเพื่อนคนอื่นเนี่ยผมก็เห็นเฮ้ยจุดเนี้ยเขาพลาดเหมือนเราเลยเราก็ได้เรียนรู้จากเขาแล้วเนี่ยครับใช่ แล้วพอมันเป็นจุดของเราเองเนี่ย มันยิ่งเหมือนแบบโดนจี้อะเนี่ยพลาดแล้วนะทีนี้มันจำเลยครับว่าแบบอ๋อเราไม่ควรจะเล่นแบบเนี้ย ใช่ อะไรแบบนี้ครับเนี่ยคือสิ่งที่แบบแตกต่างจากที่อื่นเลยผมคิดว่าน้อยคนมากที่จะแบบยอมเสียเวลาตัวเองมานั่งแบบ มานั่งแบบบอกนักเรียนอะว่าแบบเฮ้ย เราทำผิดอยู่นะหรือว่าอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆถ้าเป็นอาจารย์หลายๆคนที่เขาเทรดได้เยอะๆแล้วเนี่ยครับเขาก็จะมองว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาส่งคนอื่นมาแทนหรือว่า ไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลากับเราขนาดนี้แต่พี่พลคือแบบ ลูกถึงคนจริงๆอะแบบใครทำผิดก็ดุเพื่อให้รู้ให้เข้าใจเงี้ยครับ อืมครับอันนี้คือความแตกต่างที่แบบผมยังไม่เคยเจอที่อื่นเลยนะจากประสบการณ์เรียนมา อ๋อมีเรื่องที่ติดใจที่สุดเลยครับก็คือ จุดเข้ากับจุดออกครับ ต่อให้เราจะดูกราฟ แบบว่าอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งอย่างหนึงคือเรื่องของแบบ market structure นะครับแบบเราไม่รู้ตัวว่าเราสวนเทรนหรือตามเทรนอยู่แล้วก็ ต่อให้เรารู้อะครับบางทีผมก็ได้จุดเข้าที่ไม่ดีบางทีมันโดนดอดาวอะไรแบบเนี้ยครับทำไมมันเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบต้องอดทนกับมันจังเลยรู้สึกกราฟมันคาดเกณฑ์คะเนคาดคะเนอะไรยากมากแต่ว่าพอมาเรียนกับพี่พลอะเรามี confirm ที่ค่อนข้างแบบ ไม่ซับซ้อนครับมันเข้าใจได้ง่ายว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเรากำลังรออะไรอยู่พอเรารอเริ่มนี้เสร็จปุ๊บเข้าไปแล้วหน้าที่ของเราคือการรักษาเงินที่เราได้หรืออย่างแย่เลยก็อย่าให้มันโดน stop loss เพราะว่าสมมติถ้ากราฟวิ่งไปแล้วอะเราจะต้องมีวิธีของเราแล้วในการป้องกันกำไรที่ได้หรือทุนที่เราใส่ไปเนี่ยครับเนี่ยแค่สองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมติดอยู่สักพักใหญ่เลยครับแบบว่าบางทีเข้าไปแล้วดอดาวลึกลึกจัดแต่ทำไมพอกำไรมันจึงเดียวอะไรเงี้ยแต่ของพี่พลเนี่ยถ้ามันไปมันไปเลย แต่ถ้ามันโดนก็จบไวเหมือนกันมันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ลำบากใจในการถือออเดอร์ ครับ อ๋อถ้าเนื้อหาของพี่พลนะครับต้องบอกก่อนว่าคุณต้องมีเวลาเตรียมตัวเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมก็คิดว่าแบบโอ้เดี๋ยวคงได้เข้าไปเรียนสดกับพี่แต่ว่าอ๋อมันไม่ใช่ จริงๆแล้วพี่พลน่ะส่งกันบ้านให้ก่อนผมอะได้เวลาประมาณ3 เดือนเนอะกับคลิปน่าจะเกือบ80หรือ100 ชั่วโมงแบบผมจำไม่ได้แต่จำได้เลยว่าครั้งแรกเห็นคือแบบ โอ้ my god เราก็ทำงานประจำนะหรือว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องมาแบ่งเวลาดูเงี้ยทีเนี้ย ก็เลยแบบโอ้โหแต่เนื้อหามันดีจริงๆครับมันดีแบบคุ้มค่าที่จะแอบโดดงานนิดๆ <laughs> ใช่ก็คือมันคุ้มจริงๆครับแบบว่าเพราะเรามองว่าแบบไอ้ทักษะเนี้ยถ้าเราทำได้อะมันเปลี่ยนทั้งชีวิตเราเลยนะอดทนทำกับมันในช่วงเนี้ยครับใช่ ส่วนเนื้อหาพี่พลเรียงลำดับมาดีมากตั้งแต่แบบ step การสอน แล้วก็การ apply การใช้งานรวมไปถึงการแบบ coaching ตอนจบเนี่ยครับเหมือนแบบ ทุกอย่างมันถูกเรียงมาแล้วว่าแบบโอเคถ้าคุณเรียนอันนี้จบนะคุณลองฝึกใช้นะถ้าคุณฝึกใช้แล้วปุ๊บมันจะต้องมีจุดพลาดแหละมันจะไม่มีใครที่เรียนปุ๊บแล้วเป็นเลยทีเนี้ยเดี๋ยวตอนเจอกันอะพี่พลเขามาแก้ให้เรา ทีละเรื่อง แต่พี่พลจะแก้จากการบ้านที่เราทำนะถ้าเราทำมาผิดถูกยังไงอะทำมาก่อนให้พี่เขาเห็นว่าแบบเนี่ยเราเข้าใจอะไรผิดอยู่เนี่ยครับหรือถ้าเราทำดีอยู่แล้วพี่พลก็จะบอกว่าทำแบบนี้ต่อไปนะทำซ้ำแบบนี้ให้มันเป็นนิสัยให้ได้นะครับ อืม เพียงพอครับเพียงพอเพราะว่าจากที่ผมเองก็ ผ่านมาหลายสำนักนะผมคิดว่าของพี่พลอะ มันค่อนข้าง ครบจบและเรียกว่า lean อะคำว่า lean ของผมอะมันคือแบบว่าศาสตร์บนโลกใบเนี้ยมันมีเยอะมากยิ่งการเทรดเนี้ย มันแบบโอ้คุณจะไปเรียน Elliott Wave คุณจะไปเรียน harmonic ทฤษฎีอะไรก็ตามเนี่ยครับแต่ว่าของพี่พลอะคือ อะพี่พลเรียกมามานี่มานี่แล้วก็ดูเหลือแค่นี้พอนะ อันนี้คือสิ่งที่ควรจะใช้จริงๆนะ แล้วก็ อย่าคิดเยอะนะ เพราะว่าเวลากราฟมันมี setup ตามที่พี่พลบอกปุ๊บแล้วเราซ้อมมาดีอะมันตัดสินใจไม่นานครับ แล้วมันไม่ได้ต้องดูแบบมี15 confirm อะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นอะมันเหลือแค่แบบไม่กี่เรื่อง แล้วมันเอาไปใช้ได้จริง เข้าใจง่าย หาเงินได้จริง ถ้าคุณเอามันไปฝึกใช้จนชำนาญมากพอเนี่ยครับแล้วก็สำหรับใครที่ กำลังเรียกว่าไงดี รู้สึกท้อแท้กับการเทรดอะแบบที่ผมเป็นอะผมบอกเลยว่า คลาสเนี้ยทำให้คุณฮิวใจขึ้นได้เยอะจริงๆเพราะว่า win rate คุณก็ดี การถือคุณก็แบบอย่างมากก็2-3 ชั่วโมงนะครับ ใช่แล้วคุณก็เห็นและกำไรขาดทุน ใช่ครับ เอาจริงๆสำหรับผมนะผมว่า ถ้าถ้าคะแนนเต็มร้อยผมให้500อะ <laughs> เพราะว่าจริงๆตัวเนื้อหามันก็ที่คนค่อนข้างให้ครบจบแล้วครับแบบว่าอะถ้าคุณมีพื้นฐานมาดีหรือว่าคุณแบบ หัวไวแล้วกันผมมองว่าแบบเออมันก็น่าจะมีคนที่ทำได้เลยอะแค่เรียนอะเหมือนกับ guideline ในคลิปอะมันค่อนข้างครบจบแล้วครับทุกอย่างแต่ว่า คุณจะไปได้แบบสมมติถ้าคุณเป็นเทพแล้วนะคุณอาจจะขยับขึ้นไปแบบพระเจ้า เออเพราะว่าแบบหลังจากที่คุณเรียนเสร็จแล้วคุณได้เข้า coaching มันเหมือนกับว่าเรียนเสร็จมีความรู้แต่ถ้าได้ coaching อีกติดปีกเลยทีเนี้ยใช่แต่สำหรับใครที่ผมว่าถ้ามีพื้นฐานมาดีแล้วหรือคุ้นเคยการเทรดอยู่แล้วครับเอาแค่คิดไปก็น่าจะเบิกเนตรแล้ว โอเคครับก็ความจริงวันแรกผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะผมว่าทุกคนตื่นเต้นแหละเพราะว่ามันจะมีสักกี่ครั้งที่เราจะได้เจอแบบคนที่เหมือนแบบโอ้โหเป็นอาจารย์แบบระดับพี่พลเนี่ยครับในประเทศไทยหายากมาก ครั้งแรกที่ผมเข้ามาในคลาส เราตื่นตีสี่กันเนี่ยอันนี้เป็นความไม่คุ้นชินอย่างแรกละแต่สิ่งที่ช็อกที่สุด ก็อย่างที่เราเจอกันในคลาสก็คือทำไม win rate เพื่อนโหดจัง โหดมาก ซึ่งแบบเอ้ยผมก็แบบกลับมาดูนะตัวเองเลยว่าตอนแรกเราก็คิดว่าเราโหดแล้วนะเรา75เรา70เนี่ย แบบครั้งแรกผมไม่มีใครมา90หรอก <laughs> ที่ไหนได้มา90กันแบบโอ้โห เออซึ่งมันเป็นข้อดีครับข้อดีสำหรับผมก็คือโอเคเราเห็นหน้าเทรดเขานะเราเห็นว่าเขาเข้ายังไงแล้วเราได้ฟังพี่พลแบบพูด feedback เพื่อนคนอื่นเนี่ยเราก็เอามาปรับใช้กับตัวเองเก็บแล้วแบบเออเนี่ยเรื่องนี้เรา ที่เราไม่เข้าใจเนี่ยอ๋อมันคือเรื่องนี้เราก็จะ checklist ตัวเองไว้แล้วว่าเราไม่รู้เรื่องนี้ ยิ่งเราอยู่กับคนเก่งเยอะๆเนี่ยครับข้อดีของมันคือ เราเห็นว่าเขาเข้ายังไงแล้วเราเข้ายังไงพอมันดูอะเราจะเห็นได้ว่าอ๋อ เราเข้าไม่ดีเราเข้าช้าเราเข้าแบบ เราไปเข้าในจุดที่มันยังไม่ ยังมีองค์ประกอบบางอย่างที่ยังไม่ครบเนี่ยครับราคามันยังไม่พร้อมวิ่งเลยอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ก็จริงครับครั้งแรกที่ผมตกใจคือ นี่ขนาดทุกคนแค่เพิ่งได้คลิปไปนั่นเนี่ยทำไม ทำไมเหมือนกับไปแอบเรียนกับพี่พลมาก่อนหน้าเกือบปีเลยว่าทำไมโหดจัง ใช่ ครับเข้าแล้วคมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นเป็นจริงครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอที่เนี่ยแหละครับ ใช่จากแต่ก่อนผมก็คิดว่าแบบเออครับเราอาจจะต้องแบบเอ้ยมันมีที่ไหนละเข้าเราไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันมีครับมันมีอยู่จริงๆครับ แค่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบเขาทำกันยังไง ของพี่พลเนี่ยมันเป็นทักษะและประสบการณ์ที่พี่พลน่ะผ่านมากว่า 20 ปีแล้วในสิ่งที่พี่พลสอนอะไรเงี้ย ส่วนของที่อื่นผมไม่แน่ใจนะว่าแบบ ขนาดผมเรียนมาแล้วผมก็ยังงงแล้วว่าเออทำไมแต่ก่อนมันอาจจะเป็นแบบจุดบางอย่างที่รอไม่เหมือนกันครับที่ทำให้ยังไม่พุ่งอะไรเงี้ยใช่แต่ของพี่พลเนี่ย แน่นอนไปแน่นอนถ้ารอครบตามเงื่อนไขหรือต่อให้ คือแน่นอนหน้าเทรดมันไม่ได้ win rate 100%อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเราทำตามอะโอกาสชนะของเราสูงเกินผมว่านะ80-90ขึ้นไปเลยครับ ใช่แล้วมันไปจริงๆครับถ้าเราได้ฝึกแบบจริงๆแค่เรารู้สิ่งที่คนรู้เนี่ยก็เปลี่ยนชีวิตการเทรดเราได้แล้วครับ จังหวะการก้าวเทรดใช่ไหมครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยอะคือผมรู้ว่าผมควรจะรออะไรอยู่ครับแล้วการเทรดอะมันไม่ใช่แค่ว่าเราเทรดได้ทั้งวัน แต่ก่อนอะผมจะมีความเชื่อว่าแบบเออเรานั่งเทรดกันได้ทั้งวัน ดูกราฟแล้วก็เนี่ยก็เข้าไปเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอเรียนกับพี่พลอะ เราจะรู้แล้วแบบเออการเข้าเทรดวิธีการเข้าเทรดของเราอะมันอยู่ในช่วงไหนเวลาประมาณกี่โมง แล้วก็เรากำลังรออะไรอยู่นะครับพอองค์ประกอบพวกนี้มันมาครบอะ บางทีอะ มันจบงานภายใน20 นาทีเนี่ยครับถ้าวันนั้นเราอยากเห็นแค่ไม้เดียวนะ เราก็พอแล้วครับผมรอแค่ช่วงนั้นแล้วก็ ไปนอนดูการ์ตูนนั่นแหละอะไรเงี้ยเวลาเราก็จะได้มาเยอะขึ้นแค่เรื่องเนี้ยผมว่าแบบการเข้าเทรดของเราก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วแค่เรารู้ว่าเรากำลังรออะไรและช่วงไหนเนี่ยครับ มันก็จะต่างกับที่เทรดเดอร์คนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องเนี้ยที่เขาต้องมานั่งรอกราฟทั้งวันหรือว่าแบบ ต้องมานั่งเฝ้าจอนานๆครับของพี่พลนะคือเรารอแต่เรารอจุดเข้าเราไม่ได้มานั่งเฝ้าอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่เมื่อถึงจุดใกล้เข้าเราจะต้องมาเหมือนเป็นเสือรอขย้ำเหยื่ออย่างเงี้ยครับ ใช่แค่เรื่องนี้ก็เปลี่ยนการเข้าเทรดผมแล้วครับ โอเคครับเอาจริงๆพี่พล เหมือน เป็นอาจารย์แบบว่าคือบอกไม่ถูกนะครับแบบว่าพี่พลมีความใส่ใจและก็หวัง ดีกับคนที่มาเรียนจริงๆพี่พลไม่ได้มองนักเรียนเหมือนแบบ แค่ต้องการขายคอร์สอะคือถ้าพี่พลอยากรวยผมว่าพี่พลไปเทรดเองก็ ใช้ไม่ทันแล้วครับแต่ทีเนี้ยสิ่งที่พี่พลมาทำอะคือเหมือน ผมมองพี่พลถ้าพี่พลเหมือนเป็นแบบ เป็น เป็นเป็น เป็นคนมาโปรดอะแบบว่าคนผมกำลังตกทุกข์เรื่องเทรดอยู่เนี่ยแต่ว่าเฮ้ยวันนี้มีพี่คนเดินมาบอกแล้วว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาเดี๋ยวพี่พาเองไปตรงที่เองอยากไปนะสะบัดแผลนิดหน่อยทำตามที่พี่บอกนะ แล้วเดี๋ยว เองจะดีขึ้นเองจะเก่งขึ้นยังไงได้บ้าง เนี่ยครับคือสิ่งที่พี่พล ใครได้เจอพี่พลนะผมว่าแบบโชคดีมากๆแล้วครับกับเรื่องแบบชีวิตการเทรดของคุณเนี่ย แล้วก็ทำตามที่สอนทำตามที่ฝึก คุณ คุณจะไปได้ไกลมากๆ โอเคครับโอเคครับทุกคนที่เป็นมือใหม่หรือคนที่บาดเจ็บมาเยอะๆหรือว่าผ่านมา90อาจารย์แล้วก็ตามผมอยากให้ฟังผมเรื่องนี้นะครับผมเองก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันแล้วก็สูญเสียเงินไปค่อนข้างหลายบาทมากๆจนรู้สึกว่าแบบ เราคงไม่อยากยุ่งกับการเทรดละมันหาอะไรจับต้องไม่ได้เลยแถมเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เราไปเรียนอะจะน่าเชื่อถือแค่ไหน แต่ว่าณวันเนี้ยถ้าคุณมีโอกาสได้ฟังผมหรือฟังคลิปพี่พลนะ ลอง ดูคลิปฟรีพี่พลให้ดีๆก่อนคลิปเรียนเทคนิคหรือ mindset ก็ตามนะครับลองฟังดูแล้วลองสัมผัสดูว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่พี่พลเขาพูดเขาแชร์ เขาพูดด้วยความจริงใจจริงๆ เขาไม่ได้ต้องการที่จะมาเหมือนกับ คือเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยแต่พี่พล มาสอนฟรีหรืออะไรเราแล้วนี่ครับแล้วก็ ให้ทุกอย่าง ที่เป็นประโยชน์กับเทรดเดอร์จริงๆถ้าคุณกำลังท้ออะแล้วรู้สึกอยากจะเลิกอะแบบผมอะ เออผมอยากให้คุณลอง ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ลองเอาเทคนิคที่พี่คนสอนฟรีอะไปลองใช้ก่อน เบื้องต้นว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงไหม แบบลองทำตามนะ ช่วงแรกๆมันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าคุณลองไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยของจริงว่ะ แล้วมันทำได้จริง ส่วนของที่อื่นอะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอะผม ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่ากับของที่เนี้ย ไม่ใช่แบบนั้นอะ เอออะไรที่คุณเคยคิดว่าคุณเคยเจ็บหรือเคยโดน ใครที่ก็ตามไม่หวังดีมาสอนเพื่อเก็บผลประโยชน์จากคุณอะที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นเลยทุกคนเขา บียอนกว่านั้นไปเยอะแล้วครับใช่ ก็ ลองเปิดใจแล้วก็ฟังคลิปฟรีก่อนยังไม่ต้องลงเรียนก็ได้แต่ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าแบบเออพร้อมที่จะปัดฝุ่นทุกอย่างแล้วเป็นแผล แล้วเริ่มต้นใหม่ ผมขอให้ครั้งหน้าคุณเลือกพี่พลเถอะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีกแล้ว ครับ ได้ครับอันนี้เหมือนจริงๆผมจะเคยเห็นอยู่นะแต่ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้หรอกแต่ผมเข้าไปดูคลิปแล้วผมเห็นแล้วว่าแบบ คนสอนนั้นเนี่ยมีแค่พี่พลแต่ทำไมเขาถึงเอามาเรื่องแบบนี้มาสอนในประเทศผมไม่แน่ใจนะสากลอาจจะมีหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นอยู่ว่ามีซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า พี่พลน่ะเขาไม่ได้ห่วงวิชาอะไรหรอกครับแต่ถ้าเขาจะเอาไปสอนจริงๆอะ ก็ อย่าไปสอนแบบหวังผลประโยชน์จากใครหรือว่าเอาความรู้ที่ได้มาจากการร่ำเรียนกับอาจารย์ของเราเนี่ยไปทำมาหากินในเชิงที่มัน เรียกว่าไงเดียไม่ไม่สุดไม่เดี๋ยวมันก็ไม่เชิงว่าสุจริตอะเรียกว่าแบบไปหาผลประโยชน์จากคนอื่นที่เขากำลัง ต้องการจะ ใช้การเทรดอะเป็นการเปลี่ยนชีวิตเขาหรือว่าในการแบบเลี้ยงดูครอบครัวเขาเนี่ยครับเพราะว่าทุกคนอะ เราเข้ามาในการเทรดเนาะมันไม่มีใครอยากจะเสียเงินหรอกครับ ถ้าจะทำสอนมันก็สอนให้มันดีแต่ถ้าดีที่สุดนะ ผมว่าคนที่กำลังเรียนอะขอให้คุณโชคดีแบบมาเจอพี่พลเถอะอย่าไปเจอใครที่ไม่ใช่ของจริงเลยใช่ อืมผมบอกว่าคนที่เอาไปสอนอะ เออก็ ถ้ามาแจ้งพี่พลหน่อยไหมหรือว่ามาแบบเออมาสอนอย่างน้อยสอนก็สอนให้มันถูกนะครับผมเป็นห่วงแค่นั้นแหละ ใช่ แต่ก็อยากให้คนทุกคนมีโอกาสมาเรียนกับพี่พลมากกว่าอย่าไปเจอของปลอมเลยครับ ของแท้มันมีประสบการณ์พี่พลอยู่ด้วยเนาะ20 กว่าปีมัน เนื้อหามันสอนก็ได้อย่างวันเนี้ยถ้าผมจะสอนเพื่อนนะผมก็สอนได้แต่ผมไม่มีประสบการณ์ผมอาจจะ guideline ได้ไม่ดีเท่าพี่พลเนี่ยแต่ถ้าจะเรียนทั้งทีอะมาเจอคนที่มีประสบการณ์20 ปีด้วยดีกว่า ครับ